สวัสดีครับสมาชิกชาว พี ซี พี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อยากจะ มานำเสนอ อ่าเป็น รุ่นเก่านะครับผม สูบมือแปดมิลนะครับแต่เป็น ระบบนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ หรืออาจจะมีท่านผู้ชมนะครับได้ เห็นได้เจอนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่า ระบบนี้มีมานานหรือยังนะครับ คือเป็นของ เพื่อนในกลุ่มนะครับคือเขามาให้ซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น โอลิงไม่เคลื่อนที่นะครับ โอลิงจะไม่อยู่กับแกนนะครับผม โอลิงจะฝังอยู่ข้างในนะครับคืออยากเอามาให้ดูนะครับว่า ระบบการทำงานระหว่าง โอลิงไม่เคลื่อนที่กับ โอลิงอยู่กับแกนมันต่างกันยังไงแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม โดยรวมนะครับ ลักษณะเนื้องานนะครับก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ ทำเป็นเกลียวนะครับทั้งสองด้านนะครับเดี๋ยวผมจะ ขันออกให้ดูนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับระบบแบบนี้ คือช่างเขาออกแบบได้ ดีมากเลยนะครับตัวนี้ จะเอาด้านไหนเป็นด้านต่อกับสูบก็ได้นะครับ คือเกลียวทั้งสองเกลียวนี้ก็เท่ากันนะครับผม มา ด้านนี้ก็ได้นะครับผม หรือจะ ด้านนี้นะครับอ้าวไม่ใช่นะครับขออภัยนะครับ มันคนละเกลียวนะครับผม เออผมก็นึกว่าเกลียวเดียวกันนะครับผม ยังไม่ได้วัดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม ตัวนี้ที่เขาเอามาให้ก็คือมัน ปิดลมสูบสูบไม่เข้านะครับ ก็เลยมา แก้ดูนะครับมันเป็นที่สูบนะครับผม คือมันไม่ได้ใช้นานนะครับก็มีพวก เศษจระบีเศษอะไรบ้างนะครับเข้าไปอุดนะครับ ทำให้มัน ไปอุดตรง จุบมอไซค์ครับ ทำให้ลูกยางมันไม่ปิดนะครับ เดี๋ยวก็จะมาไขให้ดูนะครับว่า มันต่างกันยังไงนะครับกับ โอลิงอยู่ที่แกนนะครับผมแล้ว ข้อดีข้อเสียนะครับวันนี้ก็จะได้รู้กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานของผมเองนะครับคือ ทำไว้ให้คนแก่ที่บ้านนะครับ ระบบนี้มันจะดีกว่า พี ซี พี ก็ตรง ดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรือว่า อะไรที่แพงๆต้องสั่งนะครับ นั่นแหละครับคือข้อดีแล้วก็ ดูแลก็ รักษาได้ได้ง่ายนะครับตัวนี้ ซ่อมไม่ยากนะครับ ตัวที่มันเสียก็จะเป็นโอลิงนะครับแล้วก็สูบนะครับมีแค่นั้นนะครับผม ไม่ได้ไปซ่อมอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้จะใส่โอลิงสองตัวนะครับที่แกนนะครับ ครับโอลิง ทำง่ายๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ ยังไม่มีกระจิตกระใจได้ทำอะไรกันนะครับ เอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะ ขออนุญาตนะครับ ถอดระบบให้ดูเลยกันครับ ว่าข้างในมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้เขาก็จะกลึงเกลียวนะครับเป็นฝาปิดนะครับแล้วก็มียางโอลิงนะครับข้างใน เนี่ยนะครับยางโอลิง ก็จะทำ ตัวนี้เป็นบาร์ไว้รับกับโอลิงนะครับตัวนี้ เวลาเอาโอลิงเข้าไปนะครับแล้วก็ขัน จะมีตัวนี้นะครับเป็นตัวบีบให้โอลิงเบ่งตัวให้มัน ฟิตกับ แกนเหล็กตัวนี้นะครับลมก็จะไม่รั่วออกมานะครับผม ตัวนี้ไม่รู้ว่า เขาทำไว้เพื่ออะไรนะครับตัวนี้น่าจะเป็นการถอดประกอบหรือว่า แยกชิ้นส่วนให้ ดูแลรักษาง่ายหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น โอลิงทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ จากประสบการณ์นะครับที่เคยเล่นมาก็เพิ่งเพิ่งได้เคยเจอนะครับ ก็เลยเอา มาแชร์นะครับ มันดีกว่าระบบ ธรรมดายังไงนะครับ ตัวนี้โอลิงไม่เคลื่อนที่นะครับ ก็คือเวลา ถ้าโอลิงเคลื่อนที่นะครับ ถ้าเราทำตัวข้างในนะครับ พวกรูพวกอะไรถ้าเราเก็บ รอยแบบรอยคมๆอ่ะ ไม่หมดนะครับ เวลา โอลิงมันเคลื่อนนะครับ หรือว่าเวลาเรายิงนะครับ ผมลมมันก็จะดันแกนออกมานะครับ ทำให้โอลิงขาดบ้างสึกบ้างนะครับผม ก็มีผล กับลมรั่วนะครับ ระบบนี้ก็จะเขาจึงทำระบบนี้ขึ้นมานะครับ เวลาโอลิงไม่เคลื่อนที่นะครับ โอลิงก็จะอยู่กับที่นะครับ มันจะเคลื่อนแต่แกนนะครับผม ฉะนั้นถ้าแกนไม่เป็นรอยหรือว่าไม่มีอะไรไปบาดโอลิงนะครับ เขาก็จะใช้ไปนานๆนะครับตัวนี้ ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็ยัง ยังไม่เจอนะครับ ระบบโอลิงแบบ ไม่เคลื่อนที่นะครับผม ตัวนี้ก็ อัดลมประมาณ สิบกว่าทีนะครับ ยิงทีนึงก็ แรงเอาเรื่องนะครับ แต่ถ้าให้เทียบกับระบบ พี ซี พี มันก็คง เทียบกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละระบบนะครับ การดูแลการเก็บรักษามันก็ มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ระยะหวังผลนะครับ ตรงนี้ไว้สำหรับคนงบน้อยนะครับ ที่ไม่ต้องการอะไรมากนะครับ หรือจะไปแปลงเป็นเบอร์สองก็ได้นะครับ ตัวนี้ห้องลมใหญ่มากนะครับ สามารถ เล่นเป็นเบอร์สองได้นะครับ ตัวนี้ งานดีมากนะครับผม ตัวต่อไปนะครับเป็น เอามาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็น โปรเจกต์ต่อไปนะครับ แบบ โอลิงสูบมือนะครับ เล่นแปดมิลนะครับ เอาไว้ให้คนแก่ได้ ล่านะครับ ยิงหนูบ้างยิงนกบ้างนะครับ ตามประสาคนแก่นะครับผม ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ลูกก็ราคาถูกนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์การ ใช้งานหรือว่าบำรุงรักษาก็ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบ สปริงนะครับ ระบบไก ตัวล็อกไกนะครับ ตัวดันกับไกนะครับผม แกนนะครับ จะไม่ เอามาดันตูดนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะ เหนี่ยวไกค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ทำเป็น กึ่งร่องโอริงนะครับ คล้ายๆร่องโอริงนะครับ แล้วก็ทำเป็นไกแบบ แหลมๆขึ้นมานะครับ มันก็จะเกาะอยู่เลยนะครับ ไม่หลุดครับ ไกเป็นสแตนเลสนะครับ สำหรับงาน พี ซี พี ช่วงนี้ก็ยัง ไม่คืบหน้านะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นตัวเก่านะครับ เป็น เอ็ม สี่ ตัวเดิมนะครับ ยังไม่มีเวลาไปล่านะครับ ช่วงนี้เป็น หน้าน้ำนะครับผม หลังจากที่น้ำลดก็คงจะได้ ไปล่ากันนะครับ ฤดูกาลนี้นะครับ อาจจะเป็นฤดูกาลแรกนะครับที่ที่ไปล่านะครับ เพราะหลังจากที่ไปศึกษาหาข้อมูลมานะครับ ว่าอะไรที่ล่าได้นะครับ อะไรที่เป็นสัตว์สงวนนะครับสำหรับนกเขานะครับ ก็จะมีนกเขาใหญ่นะครับ แล้วก็นกเขาชวานะครับ บางท่านนะครับ ก็ยังเข้าใจนะครับว่า นกเขาชวาเป็น สัตว์อนุรักษ์หรือว่าสัตว์สงวนนะครับ ที่จริงนะครับไม่ใช่นะครับผม นกเขาชวาตอนนี้ก็กลายเป็น สัตว์เลี้ยงนะครับ ประเภทแข่งขันแล้วนะครับผม แถวภาคใต้เขาก็เอามา เลี้ยงแล้วก็ขันแข่งกันนะครับผม ไม่ใช่สัตว์สงวนนะครับ ถ้าเป็นสัตว์สงวนนี่คง แย่แล้วครับ พวกนั้นคือโดนจับกันหมดแน่ๆนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็เอาระบบ สูบมือ แปดมิลนะครับ โอลิงไม่เคลื่อนที่นะครับ มาให้ พี่น้องชาว พี ซี พี ได้รับชมนะครับ สำหรับใครที่กำลังจะทำนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับ นำไปต่อยอดนะครับ หรือก็ นำไปดัดแปลงแก้ไขให้ เข้ากับอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ หรือว่ากดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ